สวัสดีครับ อัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองหก น นะครับ แนวรับแข็งแรงมากๆเลยนะครับ อยู่ที่แถว สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเด้งกลับไปที่ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ได้นะครับ คิดว่าจะต้องไปแล้วนะครับ จะต้องไปแล้วนะครับผม ใครเก็บของได้หรือยังครับผม เดี๋ยวลบให้หมดเลยนะครับ ตีเส้นใหม่นะครับ ก็โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แท่งนี้ผมมองเป็น price action เกิดขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ผมมอง price action เกิดขึ้นแล้วครับ จะต้องเป็นเขียวแล้วก็ กลบแท่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะบินเป็นแบบนี้เลยผม สามหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ ลุ้นกันต่อ หวังว่าจะเป็นไปได้ตามที่ผมคาดนะครับ นะครับ หวังว่าจะเป็นไปได้ตามที่ผมคาด time frame ของ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ต้องขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ M เอ็ม สามสิบ ขัดแย้งนิดนึง เอ็ม สามสิบ ขัดแย้งนิดนึง แต่ก็ใช่ว่าจะลงกลับมาได้ อาจจะปล่อยตรงไม่ได้เลยนะครับเพื่อน ปล่อยตรงไม่ได้เลยนะ เดี๋ยว อ่า เอ็ม สิบห้า ก็เช่นกัน เอ็ม สิบห้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ รอบนี้น่าจะดึงผ่าน อ่า รอบนี้น่าจะดึงผ่านแบบนี้เลยนะครับผม สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ คิดว่าจะต้องผ่านตรงนี้ได้นะครับ ผมนั่งดูอยู่นะครับผมนะครับ โอเค อ่า เขาเป็นห่วงนะครับ ทุกคนเลยนะครับผมนะ ก็คิดว่าไปต่อนะครับผม บิตคอยน์น่า น่าจะจบแล้ว จบรอบ รอบขาลง อ่ะ ขาลงอาทิตย์นี้หมายความว่า อ่า ลง ลงช่วงตรงนี้นะครับ แต่ภาพใหญ่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ แต่ยังไงก็ อ่า ตามเฟรม เอส หนึ่ง นะครับผม เอส หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เรียกว่า อ่า price action จะเกิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยว price action เกิดขึ้นก็คือแท่งต่อไปนะครับ ตอนนี้มีแรงซื้อนะครับเพื่อนๆนะ มี volume เข้ามาแล้วนะครับ มี volume เข้ามาแล้วนะครับ มี volume ขายหนักมากเมื่อกี้นะครับผม ก็คาดการณ์ว่าจะต้อง rebound ขึ้นแรงนะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะครับ อาจจะแสกหน้าเหมือนเมื่อคืนก็ได้นะครับผม อาจจะแสกหน้าเหมือนเมื่อคืนก็ได้นะครับ ฝาก ฝากไว้ทุกคนนะครับ ให้รีบเร่งนะครับ รีบเร่งดูนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นกับเทรนนะครับ เทรนตรงนี้นะครับผม ตามเทรน เอ็ม สิบห้า ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนอยู่เหนือบน สาม แปดร้อย ห้าร้อย อีกครั้งหนึ่ง เส้นนี้จะตัดนะครับ confirm ว่าจะบินไปที่ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าทุก time frame โอเคหมดแล้วนะครับ แต่มีขัดแย้งอยู่นิดนึงก็คือ time frame ของ เอ็ม สามสิบ แต่คิดว่าน่าจะปล่อยปล่อยขึ้นไปได้นะครับ เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปถ้าเราจะเห็นอยู่ประมาณโซนนี้นะครับผมประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย ตามที่คาดก่อนหน้านี้ แล้วก็ทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็น่าจะบินยาวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอลุ้นกันต่อไปครับ ลุ้นกันต่อไปเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าวันนี้ อ่า มันดิ่งลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็อยู่โซนนี้นะครับ ในแนวต้านนะครับ แนวต้าน อ่า แนวรับ แนวรับจะอยู่โซนนี้ ทำโลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในรอบของหลายเดือน หลายๆเดือนเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผม ตอนนี้เวลา ยี่สิบสองสามสิบ รอแท่งใหม่ครับรอแท่งใหม่คือ confirm นะครับเรียบร้อยครับ price action เกิดขึ้นแน่นอนแล้วนะครับ price action เกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็คือแท่งนี้เป็น price action นะครับเดี๋ยว เอ็ม สามสิบ ตรงนี้ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น แล้วก็อีก สามสิบสี่จะจะไปโชว์แท่ง สิบเอ็ดโมงนะครับ อ่า สิบเอ็ด นะผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีเขียวขึ้นไปนะครับผม เอส หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับเรียบร้อยครับ เอ็ม สามสิบ จะเดี๋ยวจะบินขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับกดตัวลงมาก่อนนิดนึงนะครับหลอกล่อนะครับกดตัวลงมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะบินขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะบินขึ้นไปโอเคครับบินแล้วครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับไปแล้วครับนี่คือ price action เกิดขึ้นนะครับ price action เรียกว่าจุดกลับตัวที่รุนแรงนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าจริงหรือเปล่านะครับจุดกลับตัวที่รุนแรงนะครับโอเคบินไปเลยครับผมบินไปเลยจ้าอ่าตามเทรม เอส หนึ่ง นะครับก็เรียบร้อยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึงนะครับผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็เรียบร้อยเกิด price action เกิดขึ้นนะครับเมื่อ price action เกิดขึ้นแบบนี้มันก็จะแสกหน้าไปยังตรงนี้ได้เลยนะครับแสกหน้าไปยังตรงนี้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องลงมาถึงแล้วครับลงกลางอากาศก็ได้เพราะว่าตวัดขึ้นเป็นแบบลักษณะแบบนี้ต้องตัดแบบนี้นะครับก็อย่างน้อยคือได้เห็น สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้นะครับคืนนี้คิดว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะครับผมนะครับก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอ็ม สิบห้า นาทีสามารถชักได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ เอ็ม สิบห้า นาทีสามารถชักได้ได้ผ่านแนวต้านนะครับผมนะครับ เอ็ม สิบห้า นาทีนะครับเพราะว่ามันขึ้นนิดหน่อยก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ขึ้นนิดหน่อยก็ได้แต่แต่แท่งเทียนจะยาวเป็นเป็นแบบนี้นะครับจะทักดึงยาวแบบนี้นะครับเพื่อนๆระวัง สี่หมื่น ให้ดีนะระวัง สี่หมื่น ให้ดีโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเป็นการคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับไม่ได้ชี้นำให้คุณต้องลงตามนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ